เมื่ออยากกินโรตีใส่ไข่ เหมือนหน้าพิซซ่า ก็เลยต้องทำค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แอ๋วมีโรตีอยู่ในตู้เย็นเนาะ ซื้อมาจากสีแดงอะห้างสีแดง เป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ ที่แช่ฟรีซเอาไว้ อยากกินโรตีค่ะ ก็เลยทำใส่ไข่ด้วยนะคะ คือตอนนี้ที่พี่ทำเนี่ยก็คือเอาน้ำมันมะกอกใส่เข้าไปในกระทะ แล้วก็เอาไข่ตอกใส่เข้าไปนะ แล้วก็เอาโรตีวางทับไข่ลงไปอีกทีหนึ่ง พอดีวิดีโอที่ทำตอนแรกอันนั้นน่ะ มันขัดข้อง <laughs> ก็เลยทำได้แค่มีรูปแค่เห็นแค่ตอนที่ทำเอาโรตีวางทับไข่ไปเนาะ แล้วก็กลับด้าน พลิกไปพลิกมาจน